Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวัน เพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพพา กัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันพุธที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า วันที่ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ วิธีเป็นเครื่องมือแห่งพระพร ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน พระธรรมสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ข้อที่ สิบสอง ถึงข้อที่ สิบแปด พระธรรมเยเรมีย์บทที่ สอง ข้อที่ สามสิบเอ็ด ถึงบทที่ สี่ ข้อที่ เก้า พระธรรมฟิลิปปีบทที่ สอง ข้อที่ สิบสอง ถึงข้อที่ สามสิบ คุณเคยสงสัยไหมครับว่า ตัวคุณเองสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตของคนรอบข้างได้จริงหรือไม่ วันหนึ่ง ผมดูรายการทีวีชื่อ Secret Millionaire ซึ่งมีตอนหนึ่งที่คุณเควินกรีน มหาเศรษฐีผู้ปิดบังฐานะของตนเอง ออกตามหาผู้คนและองค์กรที่ต้องการความช่วยเหลือทางการเงิน ขอมอบเงินราวๆ หนึ่งแสนดอลลาร์ ให้กับพันธกิจที่ทำงานช่วยเหลือคนไร้บ้าน วัยรุ่นที่ติดยาเสพติด และเด็กพิการ ปฏิกิริยาของทุกคนที่รับเงินทุนช่วยเหลือนั้น ช่างน่าประทับใจ พวกเขาซาบซึ้งใจอย่างมาก สิ่งนี้ช่วยให้ภารกิจที่พวกเขาทุ่มเท ดำเนินต่อไปได้อย่างเข้มแข็งยิ่งขึ้น พวกเขาได้รับพระพร และสามารถส่งต่อพระพรออกไปแก่ผู้อื่นได้ แต่องค์ประกอบที่น่าสนใจที่สุดของรายการนี้ กลับเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตัวของเควิน เขาได้สัมผัสความยินดีจากการเป็นผู้ให้ ในรูปแบบที่ต่างไปจากเดิม และชีวิตของเขาก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คำตรัสของพระเยซู ซึ่งบันทึกไว้ในพระธรรมกิจการบทที่ ยี่สิบ ข้อที่ สามสิบห้า จึงเป็นจริงอย่างยิ่งว่า การให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ อาร์ ซี โค้ด อาจารย์ประจำคริสตจักร Holy Trinity Brompton เคยกล่าวไว้ว่า คริสตจักรคือเครื่องจักรแห่งพระพร และนั่นแหละครับ คือสิ่งที่พวกเราคริสเตียนถูกเรียกให้เป็นทั้งในฐานะคริสตจักร และในฐานะปัจเจกชน เราทุกคนสามารถเป็นเครื่องจักรแห่งพระพรได้จริงๆ พระธรรมสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสิบห้า สอนเราว่า พระเจ้าเป็นแหล่งที่มาของพระพรทั้งปวง พระองค์ทรงรักที่จะอวยพรเรา ผู้เขียนสดุดีย้ำเรื่องนี้หลายครั้ง โดยในข้อที่ สิบสาม ถึงข้อที่ สิบห้า เขาพูดถึงวิธีที่พระเจ้าทรงอวยพรเราถึงห้าครั้งติดต่อกัน พระเจ้าไม่ได้เป็นเพียงมหาเศรษฐีเท่านั้น พระองค์ทรงเป็นพระผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ในความใจกว้างอันน่าอัศจรรย์ของพระองค์ พระองค์ได้ประทานแผ่นดินโลกให้แก่มนุษย์ ดังนั้นการตอบสนองที่เหมาะสมต่อพระพรคือความสำนึกในพระคุณ ในพระคัมภีร์กล่าวว่า ด้วยเหตุนี้ เราทั้งหลายจะสรรเสริญพระยาเวห์ตั้งแต่บัดนี้และตลอดไปเป็นนิจ แล้วในทางปฏิบัติ เราจะสร้างความแตกต่างให้กับชีวิตของคนรอบข้างได้อย่างไร ในฟิลิปปีบทที่สองข้อที่สิบสามถึงข้อที่สิบห้า เปาโลเตือนเราว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้า เราถูกเรียกให้เป็นเหมือนพระบิดาในสวรรค์ ผู้ทรงรักที่จะอวยพร แม้เรามีความรับผิดชอบที่จะทำให้ความรอดของเราสำเร็จ แต่พระเจ้าเองทรงเป็นผู้ทำงานในเรา ให้มีทั้งความปรารถนาและความสามารถที่จะกระทำตามพระประสงค์อันดีของพระองค์ หลายคนไม่กล้าวางใจพระเจ้าในเรื่องอนาคต เพราะกลัวว่าพระองค์จะบังคับให้ทำสิ่งที่ไม่อยากทำ หรือทำให้ชีวิตยุ่งเหยิง แต่ความจริงแล้ว ถ้าเรายอมจำนนต่อพระองค์ พระเจ้าจะประทานความปรารถนาที่จะทำตามการทรงเรียกของพระองค์ ถ้าพระองค์ทรงเรียกให้ทำภารกิจกับคนยากจน ใจเราก็จะอยู่ที่นั่น ถ้าทรงเรียกให้สอน พระองค์ก็จะให้เรามีใจปรารถนาที่จะสอน หลังจากนั้นเปาโลได้ยกตัวอย่างเพื่อนสองคนที่แสดงให้เห็นว่า เขาเป็นเครื่องมือแห่งพระพรได้อย่างไร คนแรกคือทิโมธี ผู้ที่มีความห่วงใยอย่างแท้จริง ต่อคริสตจักรที่เมืองฟิลิปปี เขาเอาใจใส่คนอื่นอย่างจริงใจ ไม่เหมือนคนส่วนใหญ่ที่คิดถึงแต่ตัวเอง อีกคนหนึ่งคือเอปาโฟรดิทัส ที่พร้อมจะเสี่ยงชีวิตเพื่อรับใช้เปาโล แม้เขาจะป่วยหนักจนเกือบเสียชีวิต เขากลับไม่ได้กังวลเรื่องความเจ็บป่วยของตัวเอง แต่กังวลว่าคนอื่นจะเป็นห่วงเขามากเกินไป ในเยเรมีย์บทที่สี่ ผู้เผยพระวจนะกล่าวว่า เมื่อเราดำเนินชีวิตในความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับพระเจ้า ประชาชาติต่างๆก็จะได้รับพระพรผ่านทางเรา พระเจ้าทรงปรารถนาที่จะอวยพรเราและคนทั้งโลกผ่านทางเรา ลองใช้เวลาสักครู่ในวันนี้ เพื่อใคร่ครวญว่า เมื่อคุณตระหนักว่าคุณเป็นผู้ที่ได้รับพร คุณจะใช้ของประทานหรือทรัพยากรที่มีอยู่ตอนนี้อย่างไร เพื่อเป็นเครื่องมือให้พระเจ้า ทรงใช้คุณเพื่อส่งต่อพระพรไปยังผู้คนรอบข้าง ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าที่รัก ขอบพระคุณพระองค์อย่างสุดหัวใจ เพราะเราไม่มีวันสรรเสริญพระองค์ได้มากพอสำหรับพระพรที่พระองค์ได้ประทานแก่เราในพระคริสต์ ขอบคุณที่ทรงอวยพรเราด้วยพระพรฝ่ายวิญญาณนานาประการ วันนี้เราขอถวายทุกสิ่งที่มีแด่พระองค์ ทั้งเวลา เงินทอง ทรัพย์สิน และทุกอย่าง ขอบคุณที่พระองค์ปรารถนาจะอวยพรเรา และอวยพรผู้อื่นผ่านทางเรา โปรดช่วยเราในวันนี้ให้เป็นเครื่องมือแห่งการอวยพรด้วยเถิด อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้งสามส่วนได้แก่ ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกับพวกเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่า การเดินทางตลอดทั้งปีนี้ จะช่วยทุกท่านให้เติบโตและลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นในทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ